ที่นี่ชื่อ
ไคเซซังพาร์คเราดูจาก
พยากรณ์ซากุระแล้วคิดว่าที่นี่
พยากรณ์เนาะแล้วก็
full bloom
การเดินทางก็มาจากตัว Sendai นั่งชินคันเซ็นมาลงสถานีโคริยาม่าแล้วก็มาต่อด้วยรถบัสประมาณสักสิบนาที
ลงที่สถาน
มาลงที่ไคเซนซังพาร์คเพื่อจะมาดูซากุระให้ดูบรรยากาศรอบๆดูเหมือนซากุระจะอยู่ริมนู้น เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองครึ่งแล้ว วันนี้เรากลับมาจากโคริยาม่าตั้งใจจะไปยามากาตะ
โคริยาม่า
แต่ว่าขึ้นรถไฟผิดขบวน
อือฮึ มันเป็นสองขบวนที่มันติดกัน มีขบวนยามาบิโกะกับซึบาสะใช่
มัน ซึบาสะ
จริงๆ เราจะต้องนั่งซึบาสะไป
แพลตฟอร์มใช่ เลขใช่ แต่ลืมดูชื่อมัน
ใช่มัน พวกเราก็ไปกับกลุ่มคนไทยอีก สามสี่คน <laughs> แล้วเรากับเขาก็หลงไปกัน
หลงกันมาด้วยกัน วันนี้ก็เลยเปลี่ยนมาที่ฟุนาโอกะแทน
ฟุนาโอกะ
ก็ต้องเดินอีกประมาณหนึ่งกิโลพร้อมกับภาระอันหนักหน่วง
เอ่อ <laughs> กินแรงตลอด
<laughs> กินแรงมาก
นี่คือลัดเลาะไปสถานีใช่ไหม ทางจิ๋วๆ Google ก็รู้ เจอสถานียัง เรากำลังจะไปดูซากุระที่ฟุนาโอกะกัน ตรงนู้นน่าจะเป็นทางเลียบรถไฟอ่ะเราไม่ได้เดินทางเลียบทางนู้นมา
ก่อนนะ เดินกับป๊าป๊า
เราเดินผ่านทางนู้นมา นี่เราก็จะเดินขึ้นไปดูจุดชมซากุระ
นี่ไง
สูงมากเลย มาเร็วเด็กๆ เรากำลังจะไปฟุนาโอกะ Castle ทางนู้นน่าจะเป็นทางที่แบบไปเดินต่อไปได้อีก